เอาละกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Panda jr YouTube Channel กันอีกเช่นเคยคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะมาอยู่กับซีรีส์ไอคอนบาวกันต่อเนื่องเลยครับคุณผู้ชมเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงตรงนี้ไหมครับผมคิดว่าผมโดนบั๊กของฟีฟ่าเล่นงานอีกแล้วว่ะถ้าคุณผู้ชมไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น และสิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับดาวซันโวของไอคอนบราวน์ครับคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปชม EP ที่แล้วเนี่ยไอคอนบราวน์ของเรายิงไปแล้ว 19 ประตู ลงเล่นไปแล้ว 16 เกม แต่พอผมโหลดเซฟขึ้นมาไอคอนบราวน์เนี่ยมันยิงแค่ 17 ประตู และก็ลงไปแค่ 14 เกมคุณผู้ชมโอ้โหบั๊กบ้าบอคอแตกคอยพอกอะไรวะเนี่ยคืองงเลยครับผมยังงงผมเปิดขึ้นมากำลังจะอัดคลิปแล้วเข้ามาทบทวนตารางคะแนนเข้ามาทบทวนดาวซันโวสูงสุด แล้วมาเจอแบบนี้โคตรเซ็งครับโอ้โหเราต้องคอยติดตามเรื่อยๆครับว่ามันจะเจอบั๊กแบบนี้อีกหรือเปล่าแต่ผมลองไปอัปเดตตัวเกมเมื่อกี้แล้วผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอีกนะหรือว่าเป็นเพราะผมไปอัปเดตเกมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ช่างมันนะครับ17 ประตูกับการลงเล่น 14 เกมถือว่าทำได้ดีเดี๋ยวเรามาล่าตะข่ายกันต่อเลยครับสำหรับไอคอนบราวน์ เกมถัดมาเนี่ยจะเป็นเกมแชมเปี้ยนชิพเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest โดยที่เราไม่มีเจมี่บราวน์นะครับเจมี่บราวน์ของเราเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมนะครับคุณผู้ชมจึงทำให้ไม่สามารถลงมาเล่นเกมนี้ได้เดี๋ยวเราจะไปรับชมเกมนี้ที่บ้านของเราเองกันเลยครับเปิดบ้านต้อนรับพวกเขากันหน่อยเพื่อน เอาเลยครับผมในวันที่เราไม่มีไอคอนบราวน์เนี่ยเอ็ดเวิร์ดก็ต้องเป็นแกนหลักของทีมนะครับวันนี้นอตแทมตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์เราจะบุกจากซ้ายไปขวาโดยมีแฮร์รี่สมิธเป็นหน้าตัวเป้านะครับบราวน์เจ็บแบบนี้ค่อนข้างที่จะยากนะสำหรับนอตแทมตันแต่ว่าเราจะพยายามรักษา3แต้มในบ้านเอาไว้เพื่อรักษาจ่าฝูงครับผมไปชมเกมกันเลยครับฟอเรสมาโอ้โหจะปั๊มบอลเอาคืนก็ไม่ได้นะจังหวะเมื่อกี้เอาเลยครับลูกสวนกลับของมอร์แกนโรเบิร์ตครับความเร็วของมอร์แกนโรเบิร์ตบอกเลยครับว่าตอนนี้อัปเกรดหนักเลยครับมาจังหวะนี้ไหลตัดเข้ามาเอาเลยครับบอลอยู่ที่ฮิว1-0ไปครับรออะไรครับนอตติงแฮมก็นอตติงแฮมเลยครับโอ้โห บอกเลยครับว่าลูกนี้โคตรสุดครับ แม่การต่อบอลขึ้นมาแล้วก็เป็นลูกสวนกลับจากทางฝั่งของมอร์แกนโรเบิร์ตเนี่ยนะครับลากบอลซ้ายขึ้นไปแล้วก็ตัดเข้ามาที่ฮิว โอ้ยิงสวยมากครับฮิวจังหวะนี้แม่นักเตะ overall สูงๆจังยิงนิ่งขนาดนี้ไม่ได้ครับมาดูครับจับหนึ่งทีแล้วก็ยิงโอ้โห เผาขนเลยครับผู้รักษาประตูบอกว่าปล่อยให้มันยิงแบบนี้โอ้โห มันก็เป็นประตูดีรออะไร5ประตูในแชมเปี้ยนชิพของฮิวช์ คืนหลังไปครับจังหวะนี้อ้าวจังหวะนี้หักหลบไปครับเอาเลยครับบอลอยู่ที่ฮิวครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฮิวครับฮิวล็อกมาเรื่อยๆครับฮิวขึ้นมาอีกแล้วฮิวขึ้นมาฮิวจริงจังหวะนี้โอ้โห เอาไม่ใช่ฮิวนะเป็นฮอสกิน ตัวมันเล็กๆแล้วขาวๆหัวทองเหมือนกันนะครับนึกว่าฮิวนะมาดูจังหวะที่ฮอสกินยิงครับแม่ปาดหน้าประตูไปน่าเสียดายนะลูกนี้ เลยครับคาวาโยครับออกต่อมาโอ้โดนคูเปอร์อีกแล้วครับโอ้คูเปอร์นี่ ไม่รู้จะพูดยังไงวะมันดีจริงครับเอาเลยครับฮอสกินไหลต่อมาที่ฮิวจังหวะนี้แตะหนึ่งทีฮิวประตูที่2ครับผมมาเรียบร้อยครับโอ้โหยิงคมมากคุณผู้ชมผู้ยอมรับ ตั้งแต่ลูกแรกเลยครับที่ชาร์จเข้าไปลูกแรกแล้วก็มาลูกนี้ครับโอ้นักเตะหน้าหล่อที่สุดในทีมของเราครับฮิว หน้าหล่อทรงผมเท่เลยครับดูจังหวะที่ฮอสกินครับไหลต่อมาให้จังหวะนี้โอ้โหแล้วแตะหนึ่งทีแล้วยิงด้วยซ้ายครับโอ้ยิงคมมากครับฮิว ยอมรับอาร์ฟี่ฮิวที่เป็นอนาคตของเราจริงๆครับกองกลางโคตรดีตอนเนี้ย เอาเลยครับทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีครับยังอยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับบอลเอาคืนยากมากเลยนะก็น่าจะออกไหมลูกนี้ออกครับผมเอ้าเป็นลูกทุ่มของเราอีกก็ถ่วงเวลาสิครับรออะไรครับคูเปอร์ครับทุ่มเข้าไปที่เซเบ้ไหลตัดมาก็หมดเวลาในครึ่งแรกครับ2-0ทำได้ดีครับแม่ไม่มีไอคอนบราวน์ก็เล่นได้ครับนอตแฮมตันสนุกเหมือนกันครับ ผมรู้สึกว่าฮิลของเราเนี่ยโอ้โหจะโคตรเหนื่อยเลยครับตอนนี้ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นบราวน์ที่เป็นกองกลางลงไปเล่นแทนนะแล้วจะเอาใครลงไปดีเลยทีนี้ยังไม่มีใครจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะเอามอร์แกนนะครับลงไปแทนฮอสกินดูนะไปชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับในบ้านเรา2-0อยู่ณเวลานี้ครับ เอาเลยครับบอลอยู่ที่เอ็ดเวิร์ดจะขึ้นมาบ้างครับสำหรับนอตแฮมตันหลังจากงูหัวไม่ขึ้นมาสักพักแล้วเอาละครับไหลตัดหลังมาให้แฮร์รี่สมิธแบบนี้ก็แฮร์รี่สมิธเอ้าแฮร์รี่สมิธโอ้โห ไอ้ยักษ์ มาไงวะลูกนี้กองหลังวิ่งมาแล้วถลำไปเองนะครับโอ้โห โดนไอ้ยักษ์ครับลากเข้ามายิงดื้อๆเลยครับแล้วดูมันยิงครับ แม่ปั่นซะด้วยครับลูกนี้โอ้ยิงติดไซโป้งดีมากครับลูกปั่นของสมิธมาดูจังหวะที่สมิธก็เหมือนจะไปหน้าแต่ว่าดึงกลับมา <laughs> กองหลัง ผมหากองหลังมันหลงครับมันทันหลำไปเองนึกว่าสมิธจะไปข้างหน้าเลยครับก็นั่นเลยครับคุณผู้ชมประตูที่5ในแชมเปี้ยนชิพของสมิธ3-0ของเกม นี่ครับบอลอยู่ที่โรเบิร์ตครับลากขึ้นมาโรเบิร์ตลากขึ้นมาเรื่อยๆครับลากขึ้นมาเรื่อยๆโอ้โหกองหลังนี่ต้องบอกเลยว่างงเป็นไก่ตาแตกครับเจ้าวันนี้เอาละไหลตัดเข้าไปด้านในให้เพื่อนยิงโอ้โหยิงช้าไปนิดนึงนะโดนกองหลังเข้ามาปิดมุมนะครับ เซเบ้ครับยังเอาบอลได้นะโอ้โหลูกกลางอากาศกองหลังเรานี่ 100% จริงๆนะครับเอาละโอ้จังหวะนี้โซครับลากขึ้นมาแม่จะไปไหนได้ไหมอ้าวเอาคืนได้แบบนี้ต้องยิงมันมาเพื่อนเอาละซีเนียไหลตัดเข้ามาด้านในเอาโหยจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยเอ้าโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนเลยครับแม่ลืมดูธงครับมีการเปลี่ยนตัวนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ชื่อไม่ขึ้นอีกแล้วเบื่อครับผมบั๊กนี้ เอาเลยครับตั้งเกมกันขึ้นมาของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับโซครับออกต่อไปทางด้านซ้ายที่ลิมอนโอ้โหจังหวะนี้ติดเซเบ้ครับเอาเลยครับมันครองเกมอยู่นี่นานมากครับคุณผู้ชมน่าจะ10 นาทีได้เมื่อกี้นี่ครองบอลโคตรนานน่ะเราเอาคืนบ้างครับมาจังหวะนี้เราไม่ต้องครองบอลนานครับขึ้นมาขอให้ยิงได้เลยครับไปโยกเยกเพื่อนโยกเยกลากขึ้นมาจังหวะนี้โยกเยกจริงด้วยซ้ายดิ แซมบ้านี่สะดุ้งเลยครับเจอยกแยกยิงช็อตนี้แม่มือกับหักครับโอกาสยิงไม่ต้องเยอะครับทีมเราแล้วก็ไม่ต้องครองบอลเยอะครับขึ้นมาต้องได้จบแบบนี้ครับเข้าไม่เข้าว่ากันอีกทีนึง เอาเลยครับทดเวลาบาดเจ็บแค่2นาทีบอลอยู่ตรงกลางนะครับไม่น่าจะทำอะไรกันได้เพิ่มแล้วมั้งเนี่ยถ้าเราไม่แย่งบอลได้นะครับคือมันต่อบอลกันดีมากเลยคุณผู้ชมกว่าจะเอาบอลคืนได้แต่ละทีเนี่ยต้องรอมันต่ายจ่ายพลาดกันเองครับเรียบร้อยครับ3-0ที่นอร์ทแฮมป์ตันสเตเดียมของเราครับผมโอ้ผมบอกเลยว่าการกลับมาเล่นในบ้านของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ Amazing มากนี่ครับถ้ามีไอคอนบาวเนี่ยน่าจะหนักกว่านี้ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ เกมนี้เป็นแฮร์รี่สมิธนะครับที่ได้ Man of the Match ไปที่ 9.2 คะแนนคุณผู้ชมนอกนั้นก็เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองนะครับมีเล่นได้ต่ำกว่า 7 แค่คนเดียวคือมอร์แกนนะครับที่เพิ่งลงมาครึ่งหลังเลยก็บทบาทไม่ได้เด่นชัดอะไรนะครับสำคัญไปกว่านั้นก็ 3 แต้มครับหลังจากที่เกมที่แล้วเนี่ยเราสามารถเปิดบ้านถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้นะครับเราก็ยังจะอยู่ที่ 1 ของตารางเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมมีแต้มเท่ากับเบรนท์ฟอร์ดนะแต่ว่าลูกได้เสียเราดีกว่าแค่นั้นเองนะครับผมนี่ก็แอบหวั่นๆใจเหมือนกันครับว่าถ้าวันหนึ่งเรายิงไม่ได้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดมันแซงเราแน่คุณผู้ชมแล้วก็มีจ่อมาตรงนี้คือฟูลแลมกับนอริชซิตี้นะครับโอ้โห แต้มปีนี้โคตรสูสีอ่ะคุณผู้ชม เกมนี้จะเป็นเกมที่เราจะต้องออกไปเยือนชาลตันแอตแลนติกนะครับเกมนี้ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายแน่แต่คุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้ครับว่าไอคอนบราวน์เนี่ยได้กลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับก็หายเจ็บกลับมาหวังว่าจะเล่นได้ดีนะเว้ยเพื่อนไม่ใช่หายเจ็บกลับมาแล้วก็เล่นได้ไม่ค่อยดีนะตอนนี้ overall ของไอคอนบราวน์เนี่ย87 ไปแล้วคุณผู้ชมเอ็ดเวิร์ดนะเมื่อกี้75นะครับแต่ผมออกไป training มาแล้วก็กลับมาดูอีกทีเป็น76นะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็เป็นคนที่พัฒนาเร็วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมเกมนี้นอกบ้านกับชาลตันกันเลยครับ เอาละครับผมการกลับมาของไอคอนบาวครับผมที่โดนบักกินหัวไปครับโอ้โหสายิงตั้งเยอะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเกมนี้เราจะมาเอาแต้มของเราคืนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาชมเกมนี้นอกบ้านกับชาลตันกันต่อเลยครับชาลตันครับบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีแดงพวกเขามาในฐานะของเจ้าบ้านวันนี้นอร์ทแฮมป์ตันของเรามาในชุดสีดำนะครับมาในฐานะของทีมเยือนไปชมเกมบิ๊กแมตช์เกมนี้กันเลยครับ บอลอยู่ที่มอร์แกนครับโดนลุม2คนยังอุตส่าห์ออกมาที่พอเวลได้พอเวลครับไหลตัดเข้าไปด้านในเบิร์นบอลกัน 1-2 มาตรงนี้ครับเอาเลยครับเต็กก้าครับให้ไป เซเบให้กลับเข้ามาที่โรเบิร์ตโรเบิร์ตต่อมาที่ฮิวฮิวโอ้โหบล็อกไว้ก่อนบล็อกไว้ก่อนไหลตัดเข้าไปด้านในได้สวยมากเอาเลยครับเบิร์นบอลกันขึ้นมา ฮอสกินออกต่อมาที่โรเบิร์ตโรเบิร์ตเบิร์นบอลขึ้นไปที่โยกเยกโยกเยกกลับมาที่โรเบิร์ตโรเบิร์ตหยุดหนึ่งโรเบิร์ตยิงขวา ต้องบอกเลยว่าโคตรใจเย็นครับมอร์แกนโรเบิร์ตลูกนี้โอ้โหเล่นได้ดีมากนะมอร์แกนโรเบิร์ตครับ จับบอลนิ่งๆแล้วก็เลือกมุมยิงได้เลยครับตรงนั้นแต่ต้องชมเต็กก้านะดูครับโจกเจ้ครับขึ้นมาช็อตนี้แล้วก็ให้เข้ามาหยุดหนึ่งทีด้วยแล้วก็ยิงขวาโบดูมุมก่อนยิงด้วยนะขวายิงไม่ได้ก็ยิงซ้ายซ้ายยิงไม่ได้ก็ยิงขวาครับมอร์แกนโรเบิร์ต3ประตูในแชมเปี้ยนชิพ1-0นอกบ้านอย่างรวดเร็วครับ บอลอยู่ที่ยกแยกนะไหลตัดเข้าไปตรงกลางที่กัวเลสมาเอาเลยครับให้มาจังหวะนี้ฮอสกินไหลต่อไปที่ไอคอนไอคอนหยุดหนึ่งที่ไอคอนหักเข้ามาด้านในไอคอนยิงขวาโอ้โหติดเซฟเอาฮอสกินแหมเกือบเอาเข้ามาซ้ำได้ครับเอาแต่โยนบอลขึ้นมาจังหวะนี้ฮิลต้องคืนมาก่อนที่เอ็ดเวิร์ดครับ โรเบิร์ตรับบอลมาให้ไปที่ฮอสกินฮอสกินให้ไปที่บราวน์บราวน์พลิกตัวกลับมามีอยู่ 2-3 ด่านโอ้แต่กล้าเข้ามาช่วยครับแม่แต่ยังไม่ได้ครับ ลูกทุ่มของโรเบิร์ตครับให้ไปที่ยกเจกยกเจกตัดเข้ามาด้านในเอาเลยครับไหลไปไหลมาตรงนี้เบิร์นบอลกันวันทูบราวครับเรียบร้อยครับผมเอาประตูคืนให้ได้นะไอ้หนู หายไปถึง2ประตูครับบักเอาไปกินซะอย่างนั้นครับนี่แหละครับไอคอนบราวน์ครับอยู่ที่ไหนก็อันตรายครับ ต้องบอกเลยว่ายิงลูกนี้ที่ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์รับครับนาทีที่25เท่านั้นครับผมตอนนี้2-0แล้วไปที่เรียบร้อยมาดูจังหวะที่เบิ้ลบอลกันขึ้นมาตรงนี้แล้วก็โอ้ ยิงโคตรสะใจครับไอคอนบราวน์ของเรา 18 ประตูในแชมเปี้ยนชิพเข้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับหวังว่าบัคจะไม่เอาไปกินอีกนะ โยนขึ้นมาก็ติดอีกครับโอ้โหเกมรับเกมลุกครับแน่นครับทางฝั่งของนอร์แทมป์ตันเอาโดนเตะอัดครับจังหวะนี้ยังไงครับไอคอนบราวน์ครับยิงซ้ายโอ้โหเอาเกิดอะไรขึ้นนะโอ้โหไปล้ำหน้าได้ไงครับ ไปล้ำหน้ามอร์แกนโรเบิร์ตเลยครับมันเล่นบอลเหรอวะ มันไม่เห็นจะเล่นบอลไม่ได้เกี่ยวกับบอลเลยครับลูกนี้ ครับลูกทุ่มของชาวตันเจ้าบ้านนะครับยังทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้นะครับชาวตัน เบิร์นบอลกันขึ้นมาตรงนี้ครับแม่โอ้ตอบแต่ต่อบอลกันดีนะถึงแม้จะทำอะไรไม่ได้ก็เถอะเอาจังหวะนี้ยังไงครับไหลตัดเข้ามาตรงกลางจริงเอาเข้าเลยครับ ขึ้นมาทีเดียวเข้าเลย แต่ล้ำหน้าโอ้โหล้ำหน้าไปเพื่อนแต่ทรงผมพี่นี่โคตรเท่เลยนะ มาดูจังหวะล้ำหน้าของเจ้าบ้านกันบ้างครับผมก็ตกใจนะผมตกใจโอ้โห นิดเดียวเกือบว่าเกือบจริงๆลูกนี้ ทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีบอลอยู่กับยกเย่ครับไหลตัดเข้าไปตรงกลางที่เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดให้มาที่โรเบิร์ตโรเบิร์ตให้มาที่ไอคอนไอคอนลากขึ้นมาโอ้โหโดนสะกิดขาโดนเล่นหนักมากครับไอคอนจะไปข้างหน้าครับโอ้โห โดนตามติดชีวิตเอ้านึกว่าหมดเวลาครับเฮ้ยกรรมการอะไรของมึงเนี่ย กรรมการ man of the match อีกแล้วปะเนี่ยโอ้โหโดนยิงจนได้อะเกือบเข้าด้วย ไอ้ผมนึกว่าเมื่อกี้2นาทีแล้วบอลมันขึ้นมากลางสนามแล้วกรรมการมันจะเป่านะเว้ย โอ้โหแล้วกูเกือบโดนยิงลูกนี้อะไรของมึงเนี่ยกรรมการ โดนลิฟเจ้าบ้านเล่นงานแล้วมั้งเนี่ยโอ้แล้วมาได้เป็น corner เฉยครับอะไรของมึงมาเพื่อนโอ้โยนเข้ามาจังหวะนี้ได้โมงแต่ว่าแม่ยังติดอยู่หวดออกไปดิไปกรรมการมึงให้มันยิงก็ได้มาเอาบอลไปยิงมาโอ้โหอะไรของมึงเนี่ยทดเวลาบาดเจ็บ6นาทีจาก2นาทีบ้าปะเนี่ย เอาละคุณผู้ชมเห็นอะไรตรงนี้ไหมครับผมคือผมบอกตรงเลยว่าผมโคตรหัวร้อนกรรมการครับคุณผู้ชมผมจะดันนักเตะทุกคนขึ้นไปถล่มประตูมันให้เละเลยครับเดี๋ยวเราไปรับชมครึ่งหลังกันต่อกับแผนการเล่นแบบนี้เลยครับไม่ต้องมีแบ็คไม่ต้องมีกลางตัวรับขึ้นไปอัดมันให้แหลกเลยลูกพ่อไปกันเลยครับ เอาเลยครับขึ้นมาของเจ้าบ้านชาวตันครับเห็นว่าเรามีกำลังน้อยนะครับอยู่ข้างหลังแต่ก็เสียใจเพื่อนน้อยแต่คุณภาพว่ะตัดเข้ามาได้ในเอ้าเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี่โอ้โหนี่แหละครับผลของการหัวร้อนครับมาดูจังหวะที่ขึ้นมาแบบนี้ครับเนี่ยนึกว่าจะเข้าไปเอาบอลได้แล้วนะเว้ยแล้วก็ตัดเข้ามายิงจังหวะนี้โอ้โหโรเบิร์ตบอกเฮ้ยทำไมขึ้นกันไปเยอะจังวะไม่เป็นไรครับผมเราจะยิงมันคืนไอ้จ้าครับ มันไส้เหลือเกินครับ1-2ตามตีตื้นมาครับเจ้าบ้าน ออกมาทางด้านซ้ายได้สวยครับจังหวะนี้เบิ้ลบอลเข้าไปด้านในวันทูกันอีกแล้วครับโอ้โหตัดเข้าไปด้านในโดนยิงแต่ว่าแม่โรเบิร์ตยังอยู่ตรงนั้นครับขึ้นไปขึ้นไปเพื่อนขึ้นไปให้หมดเลย โอ้โหโดนเบิ้ลบอลตรงนี้เต็กก้ายังดีอยู่เอาเลยครับบอลขึ้นมาอย่างต่อเนื่องยิงปั่นขวานี่ได้โชว์บ้างครับโรเบิร์ตแม่ จะมาแอบหลอยประตูมือหนึ่งของโลกได้ไงวะมาดูจังหวะปั่นจากหัวกะโหลกตรงนี้โอ้โหเกือบเหมือนกันนะน่ะ มีการเปลี่ยนตัวนะครับเจ้าบ้านน่าจะใช้แผนเดียวกันกับเราครับบุกหนักๆครับ โรเบิร์ตปาบอลเร็วออกมาเอาเลยครับจังหวะนี้เป็นของเราเลยครับผมคูเปอร์ไปเพื่อนคูเปอร์ลากขึ้นมาคูเปอร์กระชากขึ้นมาอย่างต่อเนื่องคูเปอร์มาอีกคูเปอร์ไหลตัดเข้าไปตรงกลางเอาละจริงโอ้โห ติดบล็อกปล่อยออกปล่อยออกสวยอยู่สวยอยู่ครับสวยอยู่ยังถือว่าทำได้ดีอยู่ลูกนี้เอาเลยครับเป็น corner ต่อเนื่องเลยครับของนอร์แทมตันเปิดเข้ามากดดันมันเราขึ้นมาเยอะแบบนี้ได้มงแต่ว่าโอ้ช่วยหน่อยเอาไม่ได้เลยครับก็แม่ทำออกไปเองครับคูเปอร์ตัดเข้าไปด้านในเอาเลยครับบราวน์ขยับให้ไปที่บราวน์จังหวะนี้เอาละครับเห็นแต่หลังแล้วครับจังหวะนี้บราวน์หักเข้ามาด้านในยิงโอ้โห ไอคอน ยิงไม่เข้าได้ไงครับลูกนี้โอ้โหขึ้นมาแบบจะๆเลยครับโอกาสโอ้โหหมุนเข้ามาอย่างสวยแล้วจริงโอ้ คนละทางกับประตูเลยครับ เอาเลยครับทดเวลาบาดเจ็บ3นาทีหวังจะมาถล่มมันในครึ่งหลังทำอะไรไม่ได้สังงั้นนะครับเอาละยังมีโอกาสยิงอีก1ประตูอยู่ขึ้นไปเพื่อนขึ้นไปดิบราวน์ไอคอนวิ่งหน่อยขยับขยับขยับดิโอ้โหไอคอนโอ้โหไอคอนวิ่งเข้าไปหาดงศัตรูนะครับโอ้แบบนั้นมันยิงไม่ได้นะเอาละซีเนียร์รับบอลมาเปิดเข้าไปด้านในก็อัดออกไปอีกครับเอาแล้วครับเป็น corner ของเราบ้างครับทดเวลาบาดเจ็บนะหมดลงไปแล้วนะครับแต่ผมจะเปิด corner เข้าไปลุ้นเป็นโอกาสสุดท้ายของเราเปิดเข้าไปด้านในเจ้าวานี้โอ้โห คูเปอร์ครับโดนลุมสกรรมอยู่ตรงนั้นเอาโอ้โหโดนเตะหวดทิ้งออกไปเลยครับแล้วก็ซีเนียร์เจ็บอีกนะหากโอ้ยเป่าหมดเหอะกรรมการโอ้โหกว่าจะเป่าหมดนาทีที่6อีกแล้วครับกรรมการเกมนี้เป็นอะไรเนี่ยชอบดึงเวลาดึงเวลาเพื่อ เกมนี้ก็เป็นมอร์แกนโรเบิร์ตนะครับที่ได้ Man of the Match ไปที่ 8.2 คะแนนก็ไอคอนบราวน์กลับมาจากอาการบาดเจ็บก็น่าจะต้องจูนกันอีกนิดหน่อยเลยครับเกมนี้ก็3แต้มนอกบ้านได้สำเร็จครับ หลังจากที่เกมที่แล้วเนี่ยเราสามารถคว้าชัยชนะมาได้ก็จริงนะครับแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดซิตี้ก็ยังไม่ยอมสะดุดนะคุณผู้ชมมี 53 คะแนนเท่าเราตามเป็นอันดับที่ 2 แบบจี้กันติดๆเลยครับตอนนี้ใครสะดุดคนนั้นโดนแซงแน่นอนครับ คือผมเนี่ยไม่ได้ส่งแมวมองสักพักแล้วนะครับเพื่อนๆก็ถามหากันนะว่าทำไมผมไม่ส่งนะครับคือนักเตะตอนเนี้ยมันดีอยู่แล้วเว้ยคุณผู้ชมแต่ผมอยากได้กองหน้าตัวจบสกอร์สักตัวครับคุณผู้ชมผมจะไปที่เยอรมันแล้วกันนะผมหวังว่าจะได้กองหน้าที่เป็น striker แบบโหดๆสักคนนะเพื่อนผมจะส่งแบบมือดีของผมไปเลยนะครับนั่นคือแม็กซ์เคลลี่นะเดี๋ยวผมจะหาเป็น attacker นะครับหรือว่าผู้เล่นในเกมรุกนะครับผมจะหา striker ที่เป็นแบบว่าหน้าตัวเป้าจริงๆอ่ะขอตัวสูงๆมาสักหนึ่งตัวก็ได้ว่ะเพื่อนเดี๋ยวผมจะส่งแม็กซ์เกลลี่มือดีของผมไปที่เยอรมันครับ เกมต่อมาเนี่ยจะยังอยู่กับเกมแชมเปี้ยนชิพอีกเช่นเคยคุณผู้ชมนอร์ทแฮมป์ตันของเราต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีเตอร์โบโลในบ้านของเราเองแบบนี้ผมบอกเลยว่าผมจัดหนักกับปีเตอร์โบโลแน่นอนเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันในเกมต่อเลยครับ เอาเลยครับผมเกมนี้ในบ้านของเราเองพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับทีมอันดับที่2เนี่ยมันตามแซงเราอยู่เป็นเงาตามตัวเลยครับแต้มเท่ากันเด้ไอคอนบราวน์วันนี้ต้องทำประตูเพิ่มไม่ได้นะเพื่อนเดี๋ยวเรามาชมเกมที่บ้านของเราเองท่ามกลางสายฝนเกมนี้กันเลยครับเกมเริ่มครับ เอาเลยครับตอนนี้บอลอยู่ที่คูเปอร์คูเปอร์ลากขึ้นมาคูเปอร์หักเข้าไปด้านในออกต่อไปสวยมากครับจังหวะนี้ฮิว ครับให้ต่อไปที่เอ็ดเวิร์ดให้มาที่ฮอสกินฮอสกินลากขึ้นมาฮอสกินลากขึ้นมายิงฮอสกินยิงจังหวะนี้โอ้โห แชปแมนครับแม่ปัดทิ้งออกไปได้ครับปีเตอร์บอลโลเกือบแตกเร็วครับจังหวะนี้โอ้ยิงมันไม่หนีมือนะจะว่าหนีมันก็ไม่หนีอ่ะ ลูก corner ของนอร์ทแฮมป์ตันเจ้าบ้านเราครับเปิดเข้ามาลุ้นตรงกลางจังหวะนี้โอ้โหหม่งก็หม่งไม่ได้นะโดนหม่งทิ้งออกไป เอาเลยครับเป็นลูก corner ของนอร์ทแฮมป์ตันอีกครั้งหนึ่งเปิดเข้าไปด้านในเซเบ้มงลงพื้นโอ้โห จะมงแล้วมันเข้ากรอบหน่อยไม่ได้หรอกว่าเพื่อนโอ้โห ลูกนี้ครับได้ลุ้นครับโดนลุม2อีกแล้วครับเซเบ้โดนประกบ2ตลอดอ่ะ ฝากความหวังไว้กับไอคอนบราวน์ครับเกมนี้สับขาหลอกดึงบอลออกมาทางด้านขวาของตัวเองครับไอคอนบราวน์จังหวะนี้โดนสไลด์โอ้โหไม่โดนขาว่ะไอคอนบราวน์ต้องลองหยอดแต่แม่ติดมาสั้นออกหลังไปเป็นลูก corner อีกครับ แล้วลูก corner ของนอร์ทแฮมป์ตันครับจะเปิดเข้าไปลุ้นตรงกลางผู้รักษาประตูออกมาทุบทิ้งแม่ยังได้อยู่ไหมยังมาเก็บบอลได้อยู่ครับสำหรับควาริสมาเอาเลยครับให้ต่อมาที่ซีเนียโอ้ซีเนียลงมาหลังเลยเหรอเอาเลยครับเบิร์น 1-2 กันสวยมากตรงนี้ไหลต่อมาที่ไอคอนบราวน์ลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับโอ้โหแฟนบอล 2,500,000 คนในสนามนะครับเข้ามาชมเจมมี่บราวน์คนเดียวเลยตอนนี้ผมต้องบอกว่าล้นเลยครับล้นออกไปสนามบินนะครับตอนนี้ ต้องบอกว่าแต่ละทีมเนี่ยโอ้โหทีม big name เนี่ยเข้ามาจับจองส่งแมวมองมาดูไอคอนบราวน์กันเต็มที่ครับโดยเฉพาะเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นอะไรกับไอคอนบราวน์ไม่รู้นะครับช่วงนี้มาดริดเริ่มมาตื้อเราแล้วนะครับไอคอนบราวน์ครับประตูที่ 19 ในแชมเปี้ยนชิพเอาคืนมาได้แล้วประตูที่หายไปกับบัค นายสมิธครับลากบอลขึ้นมาไหลต่อมาจังหวะนี้โอ้โหสวยครับเอาดักบอลได้ดีมากไหลต่อมาจังหวะนี้เอ็ดเวิร์ดให้ไปที่แซมฮอสกิน ให้มาเอาเลยครับไอคอนขยับนะครับแม่ให้ไปที่ไอคอนบราวน์จังหวะนี้ไอคอนบราวน์หักเข้ามาด้านในซ้ายของไอคอนบราวน์ 2-0 นี่ครับรออะไรครับแม่เกมก่อนหน้าเนี่ยยิงแบบนี้แต่มันไม่เข้าเลยครับมันออกด้านข้างไปนะแต่ว่าลูกนี้กับเกมนี้มันตรงกันข้ามครับนี่คือถิ่นของเราครับที่นี่คือบราซิลครับบอกเลย มาจังหวะนี้ครับไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้ครับมาดูจังหวะที่ไอคอนบราวน์โอ้โห ลากเข้ามาต้องบอกเลยครับที่นี่อังกฤษครับผมบ้านของไอคอนบราวน์ครับแม่20 ประตูในแชมเปี้ยนชิพครับโอ้อย่างโหดครับตอนนี้ ยูชิรอเพื่อนขยับครับบราวน์ขยับหน่อยโอ้โหบราวน์ขึ้นมาแบบนี้จริงอีกหนึ่งทีก็ติดอีกครับโอ้โหโดนหวดทิ้งครับจังหวะนี้ไม่ได้โอกาสเพิ่มแล้วนะ เอาวาเลสมาอยู่ตรงนั้นก็ยังเอาบอลคืนมาให้เพื่อนได้ครับเอาละครับบอลที่ไอคอนบราวน์สับขาหลอกออกทางด้านซ้ายจังหวะนี้ไอคอนบราวน์หักเข้ามาด้านในปั่นด้วยขวาติดเซฟผู้รักษาประตูว่ะจังหวะนี้แม่ นายสมิธลากมาไหวไหมจังหวะนี้นายสมิธตัดเข้ามาตรงกลางโอ้โหโอ้เบิ้ลบอลขึ้นมาสวยครับยิงซ้ายจังหวะนี้โอ้โหได้ลุ้นเลยได้ลุ้นเลยลูกนี้แต่บอลออกด้านหลังเลยนิดเดียว ต้องมาดูภาพช้าครับว่าออกไปไกลแค่ไหนโอ้โหดูวางเท้ายิงแม่มันติดไซก้อยนะถ้าติดไซโป้งจะได้ลุ้นกว่านี้อีก ออกต่อขวามาจังหวะนี้ซีนี่ครับใช้ความเร็วกระชากบอลขึ้นมาไหลตัดเข้าไปตรงกลางทันไหมทันแต่ว่าโอ้โหตัวใหญ่ครับบังบอลเอาไว้มิดครับโอ้ผู้รักษาประตูก็บอกไม่รีบเดี๋ยวไปแก้เกมเจอกันในครึ่งหลังต่อผู้รักษาประตูเขาบอกอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปแก้เกมของเราบ้างแล้วก็มาลุยครึ่งหลังกันต่อครับ เอาแล้วต้องบอกว่านักเตะเรานี่ลากขาเดินอีกแล้วครับโอ้โคตรเหนื่อยครับเดี๋ยวผมจะเอามอร์แกนลงไปแทนฮอสกินแล้วกันนะครับเหนื่อยหนักเลยครับเอาชิวออกแล้วก็เอาบาวลงไปนะครับคูเปอร์กับซีเนียร์ใครก่อนดีเดี๋ยวผมจะซีเนียร์แล้วกันนะรอบนี้ให้พักเดี๋ยวให้ฮาริสันลงไปแทนเราไปรับชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ครับเราต้องให้กลับเข้ามาใหม่เอ็ดเวิร์ดกับเบิร์นบอลโอ้ต่อบอลกันดีครับนอร์แทมตันช็อตนี้เอาละไอคอนรับบอลไปเพื่อนยิงโอ้โหชนเสาครับลูกนี้อ๋อ ไม่ได้แฮตทริกครับไอคอนบราวน์ เอาเลยครับเป็นฟรีคิกระยะ35 หลาของไอคอนบราวน์ครับผมโอ้โหมันไกลอยู่นะหวังว่าจะยิงได้ดีนะเพื่อนไกลแบบนี้ก็ยิงได้หรือเปล่าบราวน์บอลหยอดโอ้โห ไปชนตาข่ายหลังอ่ะโอ้ได้ลุ้นเลยบอกเลยว่าโคตรได้ลุ้นลูกเนี้ยโอ้โหแต่มันไม่ให้ดูบอลว่ะเพื่อนมึงให้ดูอากาศเพื่ออะไรเนี่ยโอ้กว่าจะเห็นบอลอีกทีนึงนั่นนนครับไปชนหลังตาข่ายครับเสียดายครับไอคอนบราวน์
Enjoy sliding in, don't they? Going for challenges that they otherwise wouldn't make.
อ้าวผู้รักษาประตู
And it managed to
<laughs> <laughs> มันกลัวไอคอนบราวน์ไม่ได้แฮตทริกครับคุณผู้ชม มันจ่ายให้ยิงอ่ะ นี่แหละครับ โอ้โหบุกกดดันอย่างหนักครับนอร์ทแฮมป์ตันแล้วประตูนี้โอ้งงครับ งงดีครับเปเตอร์เบโลเอาโดนลุมอยู่2คนตรงนั้นออกบอลมาพลาดเฉยครับโอ้จะเคลียร์ก็ไม่เคลียร์ครับมาจ่ายให้ไอคอนจ่อๆไปแล้วไอคอนงงครับบราวน์ยิ้มมุมปากเลยครับประตูที่ 21 ในแชมเปี้ยนชิพของไอคอนบราวน์ ตัดมาจังหวะนี้มอร์แกนออกต่อไปทางด้านขวาแตะยาว1ทีครับฮาริสันมาฮาริสันยิงปั่นไซโอ้โหฮาริสัน มันควรจะเป็นประตูเว้ยลูกเนี้ย มาดูจังหวะที่ฮาริสันปั่นครับบรรจงแล้วนะแต่โอ้โหบอลหลุดกรอบออกไปเฉย เอาละครับผมเป็นฟรีคิกระยะ 28 หลาของไอคอนบราวน์อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ไอคอนบราวน์ยิงอีกทีหนึ่งครับว่ามันจะเป็นยังไงฟรีคิกจังหวะนี้ยิงปั่นเข้าไปโอ้โหผู้รักษาประตูต้องออกแรงปัดจะบอกเลยครับลูกนี้แม่ใกล้เคียงครับไอคอนบราวน์ เอาเลยครับทดเวลาบาดเจ็บ 3 นาทีครับปีเตอร์โบโลขึ้นมาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้จะตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับวันที่โจนครับโดนโอ้โหกวาเลสมาเอาอยู่หมัดครับไปต่อไปชิวๆครับลูกนี้เอาเลยครับแม่กรรมการน่าจะให้เล่นต่ออีกสักนิดนึงนะเนี่ยอาจจะมีลุ้นประตูที่ 4 ครับ3-0 ในบ้านตัวเองครับนอร์ทแฮมป์ตันแฮตทริกของผู้ชายคนนี้ครับกลับมาจากการบาดเจ็บกลับมา top form อีกครั้งหนึ่ง Man of the Match ก็จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้เลยครับผมนอกจากไอคอนบราวน์นะจะสังเกตเห็นว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยได้ 9.1 คะแนนครับผมเป็นกลางตัวรับที่เล่นดีมากๆอีกคนครับเอ็ดเวิร์ดก็ 3 แต้มในบ้านตัวเองอีกแล้วครับ แม่เกมที่ 3 แบบนี้แล้วเนี่ยขอหลังเกมนิดนึงครับผมนอร์ทแฮมป์ตัน 3 ประตูครับผมปีเตอร์โบโล 0 ประตู ซีเนียเนี่ยก็ยังเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องคุณมีอะไรจะพูดถึงฟอร์มการเล่นของเขาในวันนี้หรือเปล่า เขาก็สมควรจะได้รับการยกย่องจากแฟนบอล 2,500,000 คนในสนามของนอร์ทแฮมป์ตันนะครับเขาเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องแบบนี้นี่มันเป็นฟอร์มที่ Amazing มาก แฮตทริกของไอคอนบราวน์วันนี้แม่คุณมีอะไรจะฝากถึงเขาหน่อยไหมกดแฮตทริกอีกแล้วไอ้หนูของคุณเนี่ย นี่มันเป็นฟอร์มการเล่นที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับนักเตะที่เพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วก็กลับมาระเบิดฟอร์มได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่าเขาทำได้ดีนะเป็นเด็กที่มหัศจรรย์มาก ยินดีด้วยนะกับชัยชนะอันต่อเนื่องของคุณเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้ไว้ได้อีกนานแค่ไหนก็เราก็จะรักษามาตรฐานการเล่นของเราไปเรื่อยๆนะครับจะให้ทีมของเราแพ้มันก็คงยากหน่อยนะช่วงนี้ไอคอนบราวน์มาแรงไงครับผมขอบคุณนักข่าวทุกท่านครับ ก็หลังจากที่ EP นี้เนี่ยเราหวดไปถึง 3 ทีมนะครับคุณผู้ชมเบรนท์ฟอร์ดมันก็ยังตามเราเป็นเงาตามตัวนะครับ56 คะแนนเท่ากันเดะโอ้โหแล้วก็ฟูลแลมนอร์วิชเนี่ยตามมาแบบโอ้โหเป็นเงาตามตัวคุณผู้ชมอันดับ 1-4 เนี่ยผมคิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ว่ะแต่หลังจากนี้ผมจะเริ่มเล่นให้มันระมัดระวังหน่อยละผมต้องรักษาสกอร์แล้วก็ 3 แต้มไปเรื่อยๆว่ะถ้าอยากเลื่อนชั้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกนะ เอาละเรามาดูดาวซันโวสูงสุดกันหน่อยครับคุณผู้ชมก็ไอคอนบราวน์ครับ 21 ประตูจากการลงเล่น 16 เกมนะครับผมก็น่าเสียดายนะครับจริงๆควรจะเป็น 23 ประตูนะครับแต่ว่าโดนบั๊คอัปเดตกินไปนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยิงใหม่อีกก็ได้นะครับ <laughs> ก็น่าจะยิงได้มากกว่า 30 ประตูอยู่นะในซีซั่นนี้เหลืออีกหลายเกมด้วยครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับ EP นี้ของ Northampton นะครับถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็อย่าลืมนะครับทำได้แค่เพียงสมัครสมาชิกนะครับเป็นแฟนตัวยงของช่องผม เริ่มต้นแค่เดือนละ 35 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็จะได้สติกเกอร์หลังชื่อเท่ๆนะครับและเวลาคอมเมนต์เนี่ยมันจะมาแจ้งเตือนในมือถือผมนะครับผมจะได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ได้ถึงลูกถึงคนกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมครับผมถ้าอยากติดตามซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและก็ไอคอนบราวน์ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ